มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไซต์ที่2ของเรานะคะ ก็คือ หน้างานอยู่บางนานะคะ หมู่บ้านวิราจิโอนะคะ นี่ค่ะสโมสร งามงามพี่น้อง สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปวัดไซต์ มุ้งลวดนะคะ อันนี้จะเป็นสโมสรนะคะ โครงการนี้จะมีทั้งแฝดทั้งเดี่ยวทั้งทาวน์โฮมนะคะ เนี่ยค่ะสไตล์บ้านแต่ละหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ ที่เราจะไปวัดนี้ก็คือจะเป็น โครงการบ้านเดี่ยวเนาะ ลูกค้าก็ติดตั้งจีบทั้งหลังเลย เมื่อกี้ลูกค้าก็โทรมาบอกว่าให้แทนวัดก่อนได้เลย ลูกค้าประมาณ 20 นาทีลูกค้าถึงจะมาถึงนะคะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา ไปชมนะคะ โอเคเราก็มาถึงนะคะหน้าบ้านลูกค้าแล้วเนาะ หลังนี้นะคะก็คือติดตั้งมุ้งจีบทั้งหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊แอนพาไปดูนะคะ เปิดได้บ่ล่ะปะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็คือวงกบลูกค้าจะเป็น UPVC นะคะ ซึ่ง ลูกค้าก็ติดมุ้งจีบนะคะ ถ้าติดมุ้งบานเลื่อนจะ ได้แต่ก็ต้องเสริมรางนะคะ เพราะว่ามันไม่มีรางสำหรับใส่มุ้งลวดบานเลื่อนนะคะ ฉะนั้นเราต้องติดมุ้งจีบเนาะทุกจุดเลย เดี๋ยวเจ๊แอนพาไปดูนะคะว่า แต่ละจุด แต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้าน บานเดียวนะคะ บานเดียว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าบ้านเดี่ยว มีต่อเติมด้วยเด้อด้วยเหรอดักหลังบ้าน ต่อเติมด้านหลังด้วย เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะ นี่บันไดทางขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้น อ๋อ หลุดบันไดแล้ว น่าจะ3ห้องนอนมั้ง นี่ค่ะ3ห้องนอน3ห้องนอน เอา แสดงว่า ห้องนี้ทูบเสย แปลกค่ะ แสดงว่ามี2ห้องนอนแค่นี้ โอ้ my god แต่ว่าแพงๆเลยค่ะพี่น้องโครงการนี้ <coughs> หมู่บ้านวิลาชิโอ อันนี้ของแลนด์แอนด์เฮาส์ใช่ไหมเธอ
ใช่ครับ
ของแลนด์แอนด์เฮาส์นี่ก็คือ
โครงการแลนด์ แลนด์เฮาส์
ด้านล่างมันก็จะมีห้องเพิ่มนะคะ ลูกค้าจะติดห้องเพิ่ม มันมีห้องด้านล่างด้วย ราคานี่ว่าธรรมดาเลยพี่น้อง แพงโครงการนี้ของแลนด์แอนด์เฮาส์เนี่ย แพงมาก มุงจีบทุกสุดเลยเด้อ
มุ้งจีบทุกบ้าน
จีบทุกจุดเลย ลูกค้าทำมุ้งจีบทุกจุดเลยนะคะ งานเข้ารัวๆเลยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เพราะว่าต้องเอา มาลุ่มหมู่นี้นะคะงานทุกหมองทุกหมองนะคะเจแอนกันมึงหันลูกค้าก็โทรมาอีกนะคะอยู่แถวบ้าน เขาต้องไปหมู่นี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพราะว่ามื้ออื่นนะเจแอนอยู่24 25ไม่อยู่นะคะเดินทางไป มหาสารคามเนาะไปให้กำลังใจอีหลาหน่อยนะคะเนาะ เดินทางไปสารคามเดินทางไป2-3 วันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิให้ สิเปิดมุมจีบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ระหว่างรอลูกค้านะคะลูกค้าอนุญาตให้วัดงานก่อนนะคะ ลูกค้าให้วัดงานก่อน นี่ค่ะ มุ้งจีบนะคะ อันนี้เป็นมุ้งจีบธรรมดานะคะ แต่มุ้งจีบที่ว่ากันน้องหมาน้องแมว หรือว่านิรภัยนี้ เจแอนเอามาด้วยอยู่แต่ลูกค้าเขาไม่ได้ทำเพราะว่า ซึ่งเขาไม่ได้เลี้ยงน้องหมาน้องแมว ราคามันก็ ลูกค้าเขาก็บ่ได้เอานะคะเพราะว่าเขาป้องกันก็คือยุงอย่างเดียวนะคะเนาะป้องกันยุงอย่างเดียวก็เอาตัวนี้ก็พอแล้วนะคะ ป้องกันยุงอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องติดนิรภัยเนาะ เพราะว่าหมู่บ้านเขาก็ค่อนข้างที่แบบว่ารอพอค่อนข้างที่ สีคักอยู่พี่น้อง ว่าแต่แลกบัตรเขามากอะนำเด้นำตามอยู่หั่นล่ะรปภเพิ่นคิดว่าเฮาสิมา เฮ็ดอิหยังบ้านลูกค้าบ่จักว่า มันเป็นทำเรื่องธรรมดาเนาะต้องเฮ็ดตามกฎ ทำตามกฎนะ ทำตามกฎของหมู่บ้าน โอ้ขับ BM ตัวเนี้ย อ้าว ลูกค้าขับ BM มาเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอเค ท้ายคลิปนี้นะคะ เจแอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจมุงจีบเจแอนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ ลูกค้ากำลังสิมาเจแอนก็ขอตัว ไปอธิบายหน้างานให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปก่อน
เอ่อ